วันนี้ที่กูคิดไว้เบื้องต้นเนี่ยจะมี2ตัวนี้จะมีมือตีมือพ่น
อ่าฮะ
มันใช้ได้จริงเปล่าชิบหาย มึงมาหลอกกูด้วยเฮ้ย
สวัสดีครับผม Star1 นะครับผมตอนนี้เรามีนัดหมายกับกลุ่ม BMW E46 Thailand นะครับผมในการที่เขาจะถ่าย rolling นะครับทีนี้เราก็อยากจะเอาน้ำยางเราไปให้เขาทดลองด้วยแต่ทีนี้การทดลองอ่ะมันจะทดลองแบบธรรมดามันไม่ได้สำหรับ Star1 แต่ตอนนี้ผมยังคิดไม่ออกที่ว่าจะทำยังไงดีนะครับผมเดี๋ยวไปรอดูว่าพรุ่งนี้ผมจะหาผู้ร่วมขบวนการในการที่จะทดสอบแบบไหนให้มันตื่นเต้นเร้าใจเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับ วันนี้ที่เรายอดอยากจะแกล้งพี่เอ็กซ์มีอยากจะถามพี่หน่อยพี่อยากแกล้งอะไรพี่เอ็กซ์เราไหม
เมื่อพี่
อยากจะจัดหนัก
เอ็กซ์มันเป็นสายฮาอยู่แล้วเว้ยเพราะฉะนั้นต้องจัดแบบ ไม่รู้ตัว และเอาจังๆ
จังๆแล้วถ้าเกิดปัญหาแกโกรธขึ้นมาจริงจังจะยังไง
ใช้คำว่าจังๆเลย จริงจังว่ากันอีกทีหนึ่งว่าก็ว่ากันหน้างานดีกว่าเราไม่รู้เราจะแกล้งเขาเราไม่รู้นี่ ถูกไหม วันนี้ที่กูคิดไว้เบื้องต้นเนี่ยจะมี2ตัวนี้จะมีมือตีกับมือพ่นฝั่งพระนคร
อ่าฮะ ฝั่งพระนคร
กับฝั่งธนจับมือกัน
โอเค
ใครจะเป็นคนตีดีกว่า
ผมก็ได้พี่
เฮ้ยแต่มึงคนตีมึงต้องรับผิดชอบนะ หมายถึงว่ากูเหตุการณ์อะไรกูไม่รู้นะกูแค่คิดตอนนี้คิดว่าจะแกล้งเขาแต่ตีแล้วเกิดอะไรขึ้นกูไม่รู้นะมึง
ถ้าเขานั่นหนีให้ทันนะเว้ย
ก็งานนี้เราก็ จัดให้พี่เอ็กซ์เขาหน่อย
ใช่
ครับประธานกลุ่ม E46 Thailand
ใช่ครับ
จัดให้
ได้
แล้วก็เบื้องหลังนี้นะครับบอกเลยพี่อย่าโกรธน้องๆนะครับเพราะว่าทางผมเป็นคนจัดการ
ไปกดที่แทน
มาลงที่ผมนะครับ เราก็ safety แล้วกัน หมายถึงกูนะไม่ใช่มึง กูไม่ได้ไปทำอะไรอยู่แล้ว
ได้
สำหรับคนรักรถแบบพี่เอ็กซ์นะครับเรามาดูปฏิกิริยากันว่าเขาจะตอบสนองกับเรื่องนี้อย่างไร
ครับผมรอดูกัน
ก็สนุกดีครับผมช่วงเช้าก็บรรยากาศโอเคแต่ตอนนี้ก็ร้อนมากต้องบอกเลยว่าร้อนมากครึ้มๆแต่แดดแรงภาพที่ออกมาโอเคนะ บรรยากาศตอนเช้าแสงดีแล้วก็ค่อนข้างได้หลายมุม หลายภาพ แล้วก็ การถ่ายทำโอเคสนุกดีครับผมก็รู้สึกว่ารถมันฉ่ำขึ้น มันก็จะเล่นกับแสงมากขึ้นนั่นเองนะครับผม พื้นผิวเงาดีฉ่ำดีครับผม
สนุกครับ มีอุปสรรคนิดหน่อยตอนเดินทางมาครับ มีฝนตก แล้วก็บวกกับสายๆอากาศเริ่มร้อน ประทับใจครับ มันพอใช้แล้วสีเงาฉ่ำแล้วรถลุยฝนมาใช้ก็คราบหายหมดเลยครับ
เป็นไงพี่เอ็กซ์วันนี้ถ่าย rolling วันนี้
สุดว่ะ
สุดนะ
ชอบมากเลย
เป็นไงแสงสี
โอ้โหแสงตอนเช้านี่พี่ชอบมากเลยว่ะตอนพระอาทิตย์ขึ้นพี่ไม่คิดว่าตอน6 โมงมันจะสวยขนาดนี้นะเว้ย
ไม่หนักเลยงานนี้
สวยนะ
น้ำยาเขาดี
ภาพแม่งสวยเออแม่งใช้ได้ตัวเนี้ย
ไม่พอเจอ
เฮ้ยตัวนี้ใช้ดี
แสงสะท้อนกับ
อันนี้น้ำยาอะไรนะ
Star1 พี่
Star1
เคลือบแก้วรถยนต์
เออเฮ้ยแต่ยิ่งเช็ดยิ่งเงา
แล้วไป
จริงพี่นี่เงา
ไอตอนแรกก็นึกว่าเฮ้ยมันจริงหรือเปล่าวะ
นี่ถ้าเจอ จริงพี่เจอ
เออ
ฝนนี่
นะ เฮ้ย
เดี๋ยว
เฮ้ย ไอ้ มันสีมันไม่ออกไอ้เจมส์ ไอ้เหี้ย
เฮ้ยพี่
โอ้ยมึงตีสีหลุดเลยเจมส์
ใจเย็น นี่พี่ มี
ไอ้
พี่
สีมันโอ้ยเป้เป็นรอยมันเข้าเนื้อแล้วไอ้เนี่ยมันตีเข้าเนื้อแล้ว
เฮ้ยเอาของมาเอาของมาพี่มันมีโหอย่างงี้มีวิธีแก้พี่ผมมีอีกผมไม่ได้มีไม้พี่ตัวเดียว
เอ้ยไอ้เหี้ยเอ้ยไอ้ที่คุยกันไว้มันแค่เคลือบสีไม่ใช่เหรอวะ
ใช่พี่แต่นี้ผมเซอร์ไพรส์พี่นิดหน่อยอันนี้เป็นการแกล้งพี่ลองดูพี่พี่ลองดูเอาตัวเคลือบมานี่
มันไม่ใช่แล้วเป้ มันไม่ใช่เป้ เฮ้ยไม่ใช่
พี่
เฮ้ยไอ้เจมส์เดี๋ยวกูตบเลย
นี่มีตัวแก้
มึงเช็ดไม่ออกมึงโดนกระทืบนะ
โชว์ เลย
เอามึงเช็ดเลยเจมส์
โชว์เลย
เช็ดเลย นี่ถ้ามึงไอ้นี่
แก้ได้
มึงขัดสีกูใหม่เลยเนี่ย
ถ้าขายไม่ออกเดี๋ยวผมทำสีให้พี่เลย
โดนถีบเฉยเลย
อันนี้มันทั้งขัดทั้งเคลือบด้วยพี่เงาแวบ ตัวนี้ มีเหมือนกันผมไม่ได้มีไม้พี่ตัวเดียวอยู่แล้ว
อ้าวตอนแรกไหนบอกว่าเคลือบสีอย่างเดียววะ
แหมพี่หยอกเล่นเฉยน้องหยอกน้องหยอก
อ๋อเหรอไอ้โอ้โห มึงไม่เตรียมกูก่อนเลยนี่ว่า
โหเช็คขนาดนั้นต้องเช็คขนาดนั้นว่ามันออกจริงๆใช่ไหมเนี่ย
ก็เออเดี๋ยวกูต้องเช็คดิ มันใช้ได้จริงเปล่าชิบหาย เออมึงมาหลอกกูด้วยเฮ้ย เฮ้ยมันออกจริงเว้ย
ขอโทษพี่เอกด้วยนะครับ
ครับผมขอบคุณพี่ด้วยที่มาร่วมมือวันนี้
เป็นไงบ้างพี่
สนุกดีครับ
อ่าฮะ
ก็ตอนแรกก็ไม่เข้าใจอะไรเงี้ยว่ามาแกล้งกันอะไรพี่ก็ไม่รู้พี่ก็ต้องขอโทษจริงๆที่แบบว่าอาจจะอารมณ์รุนแรงไปอะไรอย่างเงี้ยครับผม
เดี๋ยวพอน้องๆมันตัดออกมาเสร็จเดี๋ยวพี่จะรู้เองอะวันนี้ที่กูคิดไว้เบื้องต้นเนี่ยก็มี2ตัวนี้จะมีมือตีมือพ่นฝั่งพระนคร
อ่าฮะ
ใช่
พี่จะรู้เองมีอะไรมาให้ เป็นน้ำยาเคลือบแก้วเนี่ยพี่
ยังจะเอาอีกเหรอ
ให้มันมอบเลยพี่
เอาเหรอ
ดู
ขอบคุณนะครับ
ดูพี่ดูฝากรอยแผลไว้ให้ผมด้วยนะเมื่อกี้
เอาเหรอ อันนี้พี่ขอโทษพี่ขอโทษ ไม่ได้ตั้งใจ
ครับพี่ครับพี่ไม่เป็นไร
เราก็ขอโทษพี่เอ็กซ์ด้วยจริงๆครับ
ครับผม
แล้วมีอะไรอยากจะฝากถึงกลุ่มคนรักรถในเมืองไทยพี่
ก็ อย่างแรกก็ขอฝากเรื่องกลุ่มของ BMW E46 Thailand นะครับแล้วก็กลุ่มคนรัก BMW นะครับฝากถึงน้องๆทุกคนนะครับ ไม่ว่าจะขับรถรุ่นไหนจะขับสีอะไรจะ
แบรนด์อะไรก็ตาม
แบรนด์อะไรก็ตามอะไรอย่างเงี้ยฮะไม่จำเป็นต้องแบบว่ามาขิงกันครับเราคนรักรถเหมือนกันขอให้พวกเราสามัคคีกันไว้ไม่ว่าจะเป็นรถแต่งรถเตี้ยรถสูงอะไรก็ช่างรถเดิมเนี่ยนะก็ขอฝากน้องๆทุกคนเอาไว้ว่าสามัคคีกันดีกว่าครับเราอยู่บนท้องถนนก็ขับรถอย่างระมัดระวังแล้วกันแล้วก็ฝากไว้ด้วยเนาะกลุ่มคนรัก BMW นะฮะ
ไม่ได้ขึ้นอยู่กับมูลค่า
ใช่ครับถูกต้อง
ว่าเราขับรถมูลค่าอะไรนะครับจริงๆแล้วความสุขก็อยู่ที่ว่าเราชอบอะไรและเรามีความสุขกับการที่เราทำอะไรแค่นั้นเองครับ
ใช่ครับใช่ครับ ใช่ครับ
ครับผมเราก็ขอบคุณ Star1 น้ำยาเคลือบรถเคลือบสีรถต่างๆนะครับผมที่มา มอบให้กับพี่ๆ BMW E46 นะครับผมสำหรับช่องทางการติดต่อเดี๋ยวเราจะขึ้นให้ดูนะครับผมและโฮมโปรใกล้บ้านคุณนะครับผมวันนี้เราก็ขอบคุณพี่ๆทั้ง3คนพี่เอ็กซ์พี่เก่งแล้วก็พี่โมด กลุ่ม BMW E46 ขอบคุณมากครับที่วันนี้ ครับผม